14 เรื่องเศร้าเล่าจากปากตัวร้ายจากดิสนีย์ เรื่องที่ 1 ไม่สำคัญในสายตาของใคร เกิดเป็นตัวร้ายน่าเศร้าจริงๆครับ เพราะทุกครั้งที่มีการเฉลิมฉลอง แม้ว่าคนทั้งเมืองจะถูกเชิญ แต่พวกเขากลับไม่เคยได้รับคำเชิญให้ไปงานเลยสักครั้ง 2. ต้องอยู่กับตัวเองคนเดียว พวกเขามักจะต้องทนอยู่กับการย้ำซ้ำๆกับตัวเองว่าเป็นคนนอกของครอบครัวและไม่สำคัญสำหรับใครทั้งนั้น 3. ต้องทำตัวให้ดูดีตลอด เพราะแรงกดดันรอบตัวทำให้พวกเขาต้องทำตัวให้ดูดี โดดเด่นตลอดเวลา ถึงขนาดว่าถ้าต้องเปลี่ยนเป็นอีกคนก็ต้องยอม เพื่อให้อยู่รอดในสังคม มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ 4. รับมือกับลูกน้องที่ไม่เอาไหน ด้วยบทบาทนี้ทำให้พวกเขามักจะต้องเจอกับลูกน้องจอมทึ่มที่ไม่เอาไหนอยู่ตลอด 5. ไม่ได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียม แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว หากพวกเขาแสดงความไม่พอใจออกมา ก็มักจะถูกหาว่าเป็นพวกโมโหร้าย 6. ผิดทุกกรณี โดนหาว่าน่ารังเกียจและโหดร้ายทารุณกับพี่น้อง เพียงเพราะพวกเขาโมโหที่ของตัวเองถูกยืมไป โดยที่ยังไม่ได้ขอพวกเขาสักคำ 7. ต้องฉลาดกว่าที่เป็น พวกเขามักจะได้คำตอบจากสิ่งเร้นลับในแบบที่กำกวมและยากจะเข้าใจ แต่แน่ละว่าต้องพยายามแก้ปัญหาและจัดการกับคำตอบเหล่านั้นให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม 8. พูดแล้วพูดอีก ต้องกำชับแล้วกำชับอีกกับพวกลูกน้องจอมทึ่มถึงความน่าเกรงขามของศัตรู ไม่ใช่ว่าคอยแต่จะเล่นไร้สาระไปวันๆ 9. ปิดบังความรู้สึก แม้ว่าจะรู้สึกตรงกันข้าม แต่เมื่อสถานการณ์บังคับ พวกเขาก็ต้องคอยปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงอยู่เรื่อยไป 10. เป็นรองตลอด ถึงจะได้เปิดเผยความรู้สึกหรือตัวตนของพวกเขาแล้ว ก็ยังถูกมองข้าม 11. ทำดีไม่ขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คอยจะช่วยเหลือผู้คน หลายคนก็ยังจะคอยสงสัยในจุดประสงค์ของพวกเขาอยู่ดี 12 เป็นคนไม่มีสไตล์ แน่นอนว่าพวกเขามักมีแฟชั่นการแต่งตัวที่เหมือนว่าจะดี แต่ก็ไม่เลยนะครับ เสื้อผ้าเหล่านั้นมักจะทำลายความฝันด้านแฟชั่นของพวกเขาไปในที่สุด 13 เครียดกับบท ไหนจะต้องทนรับแรงกดดันจากบทที่ดูประหลาด พวกเขามักมีคำถามว่าทำไมบทมันถึงดูไม่ยิ่งใหญ่เอาซะเลย 14 ต้องดูร้ายให้ถึงที่สุด และในท้ายที่สุด ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเตรียมหน้าร้ายมาแบบเต็ม steam แล้ว แต่ก็ยังไม่วายที่จะตัดมันทิ้งไปซะดื้อๆ ชีวิตตัวร้ายมันน่าเห็นใจจริงๆเลยนะครับ